สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้ ทีมงานครับทีมงาน
ด่าแล้วมึงแม่เอาเขาจะไฟเอาบ่
บูดแม่น่ะจัง
โอ้ยสิได้เบิ่ง เดี๋ยวมันก็ตื่น
ลุกไปลุก หายเร็ว มาเจอตั้งเทือนี่มัน
เดี๋ยวมันก็เตือน
อู้แม่คนเลิก
บรรยากาศเช้าๆครับ ตอนนี้บรรยากาศ
บ่เศร้าแล้วสวยแน่แล้ว
8 โมงเช้าครับ
คือนันนู้ว่ามันขี่กระตูน
8โมงเช้าเราจะไปไหนน้องคอสวันนี้จะไปไหน
พ่อจะไปดูไหนบอก
แค่จะไปไสมื้อนี้
เดียวครับ
เที่ยวไสล่ะ
ทะเลบัวแดงครับ
ครับ
ทะเลบัวแดงเหรอครับ
บรรยากาศ นะครับหนองหาน
อำเภอกุมภวาป
นะครับ
ี
ทะเลบัวแดง
นี่นะครับ
มาบ้านดอนโค้ง
ท่าบ้านดอนพงนะครับ
ตื่นแล้ว
เครื่องสตาร์ทแล้วครับนี่
ขวัญบ่มาเออหลาย
ตื่นเสียงเครื่อง
นะ
เดือดปั๊บรถ
<laughs>
รถละ
น้องควายที่แก้มน้องตั้ง
ก่อนหันหน้ามาข้างหน้าไปเร็ว
หนามัน
สวัสดีครับ
ไปแล้วอุ้ยมองหน้า
ไปแล้วพร้อมหรือยังผู้โดยสารพร้อมหรือยัง
เด็กบ่
พร้อมแล้ว เราไปกัน เลย
มันก็เสียพี่ความทุกคน
กับตอนนี้กำลังนั่งเรือไปนะครับขี่เรือไปครับโอ้ น้ำใสๆครับน้ำใส อากาศเย็นสบาย
เฮ้ยพ่อนกยังน่ะตัวยังน่ะ
ไหน
กูน่ะ
ไปไม่แบบ
นกก็มีโอ้นกนกนก
เฮ้ยนกเป็นหน้าบอกว่า
นกอีหยังที่สีแดงๆนะ
สีแดงๆเอ้ามันเป็นสีเขียวๆ
โอ้
ตัวยังน่ะ
ไก่ป่า
นกนกนก
ไก่ป่ายาบ้าไก่
โอ้
โอ้ยสวยแต่ว่า
ป้าทู
สวยแต่ว่า
ไก่
บรรยากาศ
ไก่
ใหญ่
ไก่นี่ว่ะนกนางฟ้า
ท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติโอ้สวยงามอีหลีครับ
ไก่นางฟ้า
พ่อนกเอียงอ่ะพ่อนกเอียงนะครับ
อากาศเย็นๆนะ อยู่ตรงไหนล่ะ
เนี่ย
โอ้นกนางแอ่น
พูดนะว่าข้างหน้าเขาเป็นบัวแดงว่ะ
ครับ
เห็นบ่พูดอยู่บุญอ่ะ
แม่
ช่วงนี้ยังไม่ได้เปิดมื้อใดก่อนมื้อนี้
22
22 นะครับ22
เรา
ควรจะบวงสรวงก่อน
บวงสรวงก่อนบางทีงาน
22 ธันวาเจ้2 ธันวา
22 ธันวา ผู้ใดนี่ยาโอ้
ย่าหลาบ ย่า
ยาล่ะครับ
หนาว
ฝ่าความหัวว่ามันแขกวันนี้
หนาว
นักน้องโต
อากาศเย็นสบายดีครับช่วงนี้ตอนเช้าๆครับตอนเช้าๆ8โมง
โลกพี่จ่าครับ
ซ้ำนี่กำลังดีครับ
สวยจ้า
เมื่อกี้จอก
จ้า
ครับ
ไรอ่ะ
แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ
นกอีหยังนะครับผม
นกนางแอ่น อันนี้จอก จอกครับจอกนี่
เขาจอก
โอ้นกใหญ่บินมานะ
เอ้ยนกหางยาวพ่อ นกปากกว้างว่ะ ปากกว้าง <laughs>
ปากค้างปากกว้าง
กูด่านกนางแอ่น
นั่งเรือชมวิวไปครับ
กูล่ะ
อันนี้เฮาขึ้นอยู่ท่าบ้านนั้น
นกอันนี้ยังครับนกยังไม่เลิกมัน
ท่าเรือบ้านดอนคงครับท่าเรือบ้านดอนคงก็สิเฮาได้นั่งเรือไกลๆพุ่นครับพุ่น
ไปแล้ว
บรรยากาศการ นั่งเรือชมวิวทิวทัศน์ ชมวิวแต่ว่ามีอีกท่าหนึ่งเห็นบ่ ท่าบ้านเดียม ท่าบ้านนั้นค่อนสายอีกก็มีบ้านค่อนสาย
บัวแดง
ถ้าไปท่าบ้านค่อนสายนี่ก็สิขี่
สีแดง
ถ้าเฮาไปท่าบ้านค่อนสายนี่เฮาสิขี่เรือออกจากคลองมาพู้นนะ
สีแด ง อ้าว
ผ่านสะดุ้งยกสะดุ้งใหญ่หลายๆลอดสะดุ้งก็มี ผู้ใดอยากได้บรรยากาศจะไป ลงทางพุ่นสิได้นั่งเรือไกล
เอามาเจ้าใจหลอบ
แบบขี่เรือไกลๆนี่คักขนาดนี้
เจ้าใจหลอบปาก
นี่นะครับเพิ่นก็ ทางบ้านเพิ่นก็ มาหาแนวกิน มาหาไปขายใส่รอบ
เพราะว่าบอก งานแล้วบอก
ปลา ไปแล้วโอ้ยไกลครับ
ได้
ครับช่วงนี้บรรยากาศกำลังได้เลยตอนนี้ อากาศเย็นๆครับ
กันมันกลัวเมื่อกี้ กันมันกลัว
เดี๋ยว เข้าไปใกล้ๆครับ
อุ้ยนี่นกยังน่ะ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วโอ้ ว้าวว้าว นี่
เยอะ
มีนก ช่วงนี้กำลังจะเริ่มเข้า
น่าอ่อนเรื่อยเลย
ทะเลแล้วครับทะเลบัวแดงก็เริ่ม
โอ้ แม่ อ่อนตรงก็อีกแล้วโอ้
แถวทั้งนานี่ครับบัวกำลังหลาย
โอ้ โอ้
เล็กหน่อยตื่นเต้นกับนก
โอ้ย โอ้
<laughs> ตื่นเต้นบ่คอดมาเที่ยวที่ไหนนี่
ย ทะเลบัวแดงครับ
ทะเลบัวแดง
ตัวยังไงเฮ้ย
บ่นั่นน่ะ
ตามันยาวออกมาแล้ว
นั่นไหนว่าตัวใหญ่ๆ
ตัวยังไง
เออ
นก
ยังหลบ
ทะเลบัวแดง
<laughs>
โอ้
ครับ
ใส่ กูล่ะ
นอกจากเฮาสิได้เบิ่งทะเลบัวแดงแล้วเฮายังมาเบิ่งนกอีกครับนี่
เดี๋ยวเบิ่งน้ำมันน่ะ
ว้าวดีกว่า
บรรยากาศการนั่งเรือครับนั่งเรือชม สวยครับสวยสวยสวยครับสวย โอ้นกปะอีกฝูงหนึ่งปะ
กูด่านกนั่งแอน นกนั่งกันหลาย
เยอะแยะเลย นกเป็ดน้ำ
ว้าวนกเป็ดน้ำไง
<laughs> มาแล้วครับ นี่ครับทะเลบัวแดงตอนนี้นะครับช่วงนี้ว่าในเปิด บรรยากาศตอนเช้า เนี่ยครับทะเลบัวแดงนะครับตอนนี้
แม่ พูดนะครับ
ที่
เป็นหน้าเนี่ยลูก
ว่า ไม่
หนองหาน ที่หนองหานกุมภวาปี เนี่ยครับ บัวกำลังหลายครับตอนนี้แต่ว่าบัวบ่ทันได้ดอกใหญ่ บัวยังดอกบ่ทันได้ใหญ่ปานใดพวกที่กำลังขึ้นมาก็มี ครับนี่ ครับ
ได้แล้ว มีอีกครับพ่อ
เดี๋ยวเข้าไปถึงป่าบัวแดง แต่ว่านกหลายครับตอนนี้นกหลายหลายปานใด เป็นความสมบูรณ์ทางธรรมชาตินะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เรียกว่าแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะครับ
แล้วคนนั้นแม่
นี่ฟังทางนั้นบัวหลายครับนี่
แม่ครับ
ทางนั้นเรือกำลังมา
คุณแม่ คุณแม่
นะครับ
คุณแม่ คนหิวนอน คนหิวนอน
<laughs>
เว้ย
เอา
<laughs>
ครับชมไปเรื่อยๆครับชมไปเรื่อยๆ โอ้ดอกบัว ครับ กำลังงามครับตอนนี้กำลังงาม อากาศก็พอดีพอดีครับเย็นสบายดี บรรยากาศการชมเรือนี่นักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวครับนักท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยว
บัวหลายครับบัวหลาย
ถ้าคือเป็นยังไง
อันนั้นอีกทาเรือหนึ่งทาบันเดียม ทาบันเดียมที่ขึ้น เดี๋ยวเขาก็ไปแวะบัตรทาบันเดียม นี่ ครับเดี๋ยว คลิปต่อไปครับคลิปต่อไปครับ
มันบ่งามแต่เฮาเบิ่ง